สวัสดีค่ะทุกคน ก็อย่างที่เห็นต้นคลิปเลยนะว่าปังได้ไปแก้จมูกมา เป็นการแก้ครั้งแรกด้วยนะ ที่สมบูรณ์การแพทย์ขอนแก่นกับคุณหมอโอค่ะ แท่งเดิมนะคะ ก็อยู่ด้วยกันมาถึงเจ็ดปีเลยนะ สาเหตุที่ไปแก้ก็เพราะว่ารู้สึกว่ามันไม่โด่งแล้ว มันมันมองมาแล้วเหมือน เหมือนไม่มีดั้งอะทุกคน แล้วเจ็บสุดนะ คือตอนนั้นน่ะเราไปปรึกษาคลินิกคลินิกนึง เราปรึกษาเรื่องอยากจะตัดปีกจมูก แล้วเขาก็ถามเรากลับมาว่า เราไม่ทำจมูกไปด้วยเลยเหรอคะ มันแบบ อืม ไม่ได้ละ แต่ด้วยความบางเป็นคนจมูกเนื้อน้อยนะ ก็เลยแบบกังวลนิดนึงว่า เฮ้ยทำแล้วมันจะแตกต่างจากเดิมไหม จะได้แบบที่เราชอบไหม คือที่ชอบก็คือแบบ slope ปลายพุ่งแบบนี้เลย เออ ตอนแรกก็แบบกังวลไงว่าจะไปแก้ที่ไหนวะอะไรเงี้ย คือหาข้อมูลอยู่นานมาก จนได้มาเจอคลินิกนี้นะคะ ตอนแรกก็คือส่องเพจเขาอยู่สักพักเลยนะ ก็เลยทัก inbox ไป เพราะว่าคุณหมอที่นี่นะคะ คือเก่งเรื่องจมูกเนื้อน้อย ก็คือตอบโจทย์เรามากๆ จนตอนนี้นะจมูกปังก็ครบห้าเดือนแล้วทุกคน นี้จะได้แบบนี้เลย แล้ววันนี้นะคะเราก็มีนัดติดตามผล ห้า เดือนด้วยนะ ปกติแล้วคลินิกเขาจะนัด หนึ่ง เดือน สาม เดือนแล้วก็ หก เดือนนะคะ แต่ว่าช่วง สาม เดือนปังไม่ว่างนะ ก็เลยขอไปวันนี้แทน แล้ววันนี้นะคะปังก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปที่คลินิกด้วยกัน ไปกันเลย
ค่ะคลินิกก็จะตั้งอยู่ติดกับสวนรัชดานุสรณ์นะ ใครที่มาด้วยรถส่วนตัวก็เปิด จี พี เอส มาได้เลย หรือว่าใครสะดวกเป็นรถสองแถวก็จะมีสายแปด สายสิบ สายสิบสองนะที่จะผ่านตรงนี้ ก็อาจจะต้องเดินไปอีกนิดนึง หรือว่าสะดวกสุดๆก็เป็นแท็กซี่กับแกร็บเลย
สวัสดีค่ะ
ติดต่ออะไรคะ
มานัดติดตามผลค่ะ วันนี้ห้าเดือน
อ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
นะคะ ที่นี่คือเขาขึ้นชื่อเรื่องจมูกเนื้อน้อยนะคะ แต่ว่าสามารถทำให้จมูกพุ่งได้แต่ปลอดภัย ปังเลยไม่ลังเลที่จะมาทำที่นี่นะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือคุณหมอทำออกมาได้ตรงตามเล็บมาก ถูกใจเลยค่ะ
เชิญครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาติดตามผลจมูกห้าเดือนค่ะ
อ๋อโอเคครับก็เป็นยังไงบ้างครับห้าเดือน
รู้สึกว่าเริ่มเห็นตรงชัดขึ้นแล้วค่ะ
อืมห้าเดือนแล้วก็คือเป็นช่วงที่จมูกเนี่ย จะรัดแกนค่อนข้างจะเต็มที่แล้วไม่ค่อยมีปัญหาเรื่อง
อืม
อันตรายที่แบบการติดเชื้อหลังผ่าอะไรเงี้ยจะไม่มีแล้วครับถ้าทรงโอเคชอบก็ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรละไม่มีอะไรที่ต้องระวังเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้กินอะไรกินได้ทุกอย่างเลย นะครับแล้วก็
ค่ะ
นอนตะแคงอะไรได้ตามปกติเลยนะครับ
อ๋อ ที่แล้ว
โอเคอ่ะลองดูทรงเดี๋ยวหมอขอลองจับดูนิดนึงนะครับ
ได้
อืม โอเคก็ ดูค่อนข้างดีนะสันตรงดีมากตรงสวยมาก
อ่าแล้วตรงคล้องปีกอะค่ะที่ที่ทำไปจะเริ่มคลายแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อ่าตอนนี้จะเป็นช่วงที่การคล้องปีกเนี่ยเริ่มคลายออกเรื่อยๆครับซึ่งจริงๆแล้วการคล้องปีกเนี่ยความสำคัญคือช่วงประมาณสามเดือนแรกอยู่แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ห้าเดือนแล้วจริงๆความคล้องการคล้องปีกไม่ได้จำเป็นมากเท่าไหร่แล้ว ครับทำให้ตอนนี้เราจะรู้สึกว่ายิ้มได้เต็มที่มากขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
ยิ้มกว้างได้มากขึ้นค่ะ
ครับ
เพื่อนๆฝากมาถามคำถามคุณหมอค่ะว่า
จมูกเนื้อน้อยสามารถทำให้แบบโด่งพุ่งได้ไหมอะค่ะ
โอเคคำว่าเราต้องนิยามคำว่าจมูกเนื้อน้อยก่อนนะครับว่าเนื้อน้อยยังไงปกติจมูกคนเราเนี่ยจะมีทั้ง ผิวหนาผิวบางผิวยืดได้น้อยผิวยืดได้เยอะ
ค่ะ
คำว่าจมูกเนื้อน้อยก็คือหลักการส่วนใหญ่ที่เขาพูดจมูกเนื้อน้อยคือยืดได้น้อย อาจจะผิวบางหรือผิวหนาก็ตามแต่จมูกยืดได้น้อย
อ๋อแต่ไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้ใช่ไหม
อ่าอ่าทีนี้ก็จะขึ้นกับหลายอย่างในการที่จะยืดเนื้อหนึ่งก็คือพื้นฐานเดิม
ค่ะ
ผิวทั้งโครงสร้างของกระดูกทั้งผิว ของคนไข้แล้วก็ถ้าเป็นเคสแก้ก็คือต้องดูเรื่องผังผืด
อืม
การจะยืดได้เยอะได้น้อยเนี่ย จริงๆแล้วควรจะเข้ามาปรึกษาเพราะว่าบางคนเหมือนจะยืดไม่ได้เลยแต่ว่าตอนทำอ่ะยืดได้เยอะเพราะว่า อ่าบางคนเนี่ยไม่เคยดึงเนื้อจมูกเราจะไม่รู้ถ้าไม่ใช่แพทย์ที่ทำการเสริมจมูกประจำจะจะบอกยาก แม้แต่ส่งรูปเข้ามาก็ต้องถ้าของคลินิกนะครับจะมีการประเมินโดยการให้ส่งรูปแบบโดยให้ลูกค้าเนี่ยดึงเนื้อดูว่าได้ขนาดไหน ในการส่งรูปเนาะ
ค่ะ
ซึ่งก็หมอจะเป็นคนดูรูปด้วยแล้วก็จะช่วยประเมินคร่าวๆว่ายืดได้เยอะยืดได้น้อย แต่โดยหลักการก็คือคนที่ผิวยืดได้น้อยหรือว่าเนื้อหนามากยืดได้น้อยหรือเนื้อบางยืดได้น้อยยังไงก็ตาม ของคลินิกเนี่ยก็คือจะพยายามเสริมให้ เต็มที่ที่สามารถยืดได้ที่ คนไข้ดูดีที่สุดอยู่แล้ว
อืม
จะพยายามไม่ฝืนจนเกินไปให้สวยแป๊บเดียวแล้วก็มีปัญหาในอนาคต
อืม
ยังยังไงก็ตามก็ตามก็คือต้องยึดว่าความสวยกับความปลอดภัยเนี่ยควรจะสมดุลกันบางคนสวยมากแต่ปลอดภัยก็จะน้อยลงส่วนใหญ่ก็คือให้มันสมดุลก็คือทั้งสวยและปลอดภัย
ดีใช่ไหมคะแล้วอย่างปางตอนนี้คือห้าเดือนสามารถนอนตะแคงได้แล้วปกติแล้วอะค่ะจริงๆแล้วต้องนอนตะแคงได้ตั้งแต่กี่เดือน
ครับ โอเคปกติหลังทำจมูกนะครับก็คือหมอจะมีการ สร้างโพรงที่เราวางซิลิโคนเนาะ
ค่ะ
หลักการก็คือเราจะสามารถนอนตะแคงได้เมื่อ โพรงเนี่ยมันหดรัดเข้ามาตรงตัวซิลิโคนแล้วซิลิโคนไม่มีการเคลื่อนที่แล้วนะครับขั้นตอนในการหดรัด รัดแกนของซิลิโคนมันจะเริ่มประมาณสักเดือนเดือนครึ่ง จนไปถึงประมาณสามเดือนอยู่ที่ว่าเป็นเคสเสริมใหม่หรือเคสแก้ แต่โดยหลักการก็คือก่อนเดือนนึงอ่ะไม่ไม่ควรนอนตะแคงเพราะว่าเวลาที่เรานอนตะแคงเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะพลิกไปขนาดไหนเพราะตอนเราหลับเราจะควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะฉะนั้นทางคลินิกปกติจะแนะนำว่าสักเดือนครึ่งเป็นต้นไปค่อยเริ่มนอนตะแคงได้
อืม ค่ะแล้วคล้องปีกกับตัดปีกจะต่างกันยังไงบ้างคะ
โอเคการคล้องปีกกับตัดปีกแค่ชื่อก็จะต่างกันแล้วเนาะ
ค่ะ
คำว่าตัดปีกก็คือเนื้อปีกส่วนหนึ่งจะต้องโดนตัดออกปกติจะแนะนำในคนที่ปีกใหญ่แล้วก็รูไม่ได้เล็กเกินไปในการตัดปีกส่วนการคล้องปีกเนี่ยก็คือคำว่าคล้องก็คือเนื้อปีกจะไม่โดนตัดออก จะเป็นการเย็บสองข้างนี้เข้าหากัน ข้อดีของมันก็คือแผลน้อยกว่าตัดปีกแล้วก็พักฟื้นน้อยกว่าแต่ว่าข้อเสียคือจะไม่อยู่ไปตลอดโดยหลักการคืออยู่ประมาณ สามถึงหก เดือนแรกหลังทำ
อย่างเหมือนของปางอะค่ะเพื่อนๆก็รูจมูกเล็กก็เลยคุณหมอก็เลยแนะนำให้คล้องปีกแทนค่ะ หมอคะแบบไหนคะที่ไม่สามารถที่จะแก้ได้ทันทีต้องถอดพักก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับง่ายสุดเลยก็คือกลุ่มที่อักเสบ อักเสบนี้แนะนำว่าควรจะถอดพักก่อนแน่นอนเพราะว่าการเสริมเข้าไปก็คือเหมือนกับการเอาสิ่งแปลกปลอมเข้าไปซึ่งมันจะเป็นที่ที่เชื้อโรคจะซ่อนอยู่เพราะฉะนั้นง่ายสุดอันดับแรกคือถ้าอักเสบควรถอดพักและควรถอดพักเร็วที่สุด
อืม
นะครับกลุ่มที่สองที่คนไข้มาแล้วก็ต้องถอดพักก็คือกลุ่มที่เคยเสริมมาแล้วก็คือปลายบางมากเกินไปหรือเกือบจะทะลุแล้ว
อืม
คือกลุ่มพวกนี้ เวลาเราเสริมเนี่ยถ้าต้องการบางคนอยากได้ปลายมากขึ้นมันก็จะอันตรายเพราะว่าขนาดเท่านี้ยังบางละต้องการทรงสวยขึ้น ก็มีโอกาสที่จะ ทะลุหรืออะไรมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าปลายบางมากๆแนะนำว่าอาจจะต้องถอดพักก่อน
ค่ะ
แต่ทีนี้บางมากขนาดไหนก็ปกติหมอจะเป็นคนประเมินว่าคนไหนทำได้คนไหนทำไม่ได้ ทีนี้มีรายละเอียดนิดนึงครับการถอดพักของคนที่ปลายจมูกบางเนี่ย แนะนำว่าคุณจะถอดพักและต้องมีเนื้อเยื่อมารองข้างใต้ เพราะไม่งั้นจะเกิด เขาเรียกว่าจมูกปลายจมูกบุ๋มลงหลังจากถอดซิลิโคน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถถอดแมสได้เพราะมันจะดูดูเห็นชัดมากตรงปลายจมูก เพราะฉะนั้น อันนี้ก็เป็นข้อดีของการที่ของคลินิกเนี้ยครับมีการใช้เนื้อเยื่อเอามารองตรงปลายให้
อืม
จะไม่ใช่แค่ถอดอย่างเดียว คือถอดอย่างเดียวจริงๆคลินิกไหนก็ถอดได้แต่ว่า เขาจะไม่มีคนมาแนะนำหรอกว่าหลังถอดแล้วปลายบุ๋มนะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อยู่ของที่นี่จะมี option อยู่ว่าถ้าถอดแล้ว จากปลายบางมากเกินไปมี option ที่เอาเนื้อเยื่อมารองเพื่อไม่ให้จมูกบุ๋มหลังถอดซิลิโคน
เป็นกระดูกของเรา
ปกติใช้ไขมันตรงไหนก็ได้ของร่างกายแต่ว่าที่นี่ถ้าไม่อยากมีแผลชัดก็เอาตรงหลังหูก็จะมีไขมันอยู่ที่สามารถพอที่จะใช้รองปลายได้ ครับ
อืมค่ะก็มีเท่านี้เลยค่ะคุณหมอค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวตอนครบตอนครบปีหนึ่งมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สามารถเข้ามาปรึกษาก่อนได้นะคะ ที่นี่ปรึกษาฟรีแบบว่าใครยังไม่สะดวกทำก็ไม่เป็นไรเลย แล้วคุณหมอก็คือให้คำแนะนำดีมากๆ ปลอดภัยไว้ใจได้เลยนะคะ เพราะว่าที่นี่คุณหมอใส่ใจกับทุกเคส สนใจก็มาได้เลยนะ ที่สมบูรณ์การแพทย์ขอนแก่นค่ะ